บ่อยครั้งที่เรามักจะได้เห็นหรือได้ยินนักธุรกิจรุ่นพี่ๆเล่าต่อกันมาว่า ที่ Giffarine เราสามารถออกแบบชีวิตและความสำเร็จให้กับตัวเองได้ไม่จำกัด ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานการศึกษาระดับไหน ภูมิหลังเป็นแบบใด เพียงมีใจมุ่งมั่นและลงมือทำ สิ่งที่เราคิดฝันก็จะกลายเป็นความจริง ดังเช่นผู้บริหารระดับ Grand Paradise ของเราในวันนี้ คุณพรชนก พูนนาถแม้เธอจะสำเร็จการศึกษาระดับสูงจากต่างประเทศ ผ่านประสบการณ์การทำงานมาหลายอย่าง แต่เธอกลับพบว่างานที่ทำแล้วมีความสุข กลับคืองานเครือข่ายอย่างกิฟฟารีน เหตุผลคืออะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ธุรกิจกิฟฟารีนที่เรามองว่าบางคนมองเล็ก บางคนมองว่าเป็นงานขายสบู่ยาสีฟัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่ พ่อแม่สามารถมอบให้กับลูกได้อย่างจับต้องได้